พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้าเป็นผู้มีทรัพย์มากมาย แต่ไม่เคยให้แก่ใครแม้เพียงน้อย ชนทั้งหลายจึงพากันเรียกข้าว่า อทินนปุพพกะ ผู้ไม่เคยทำทานเลยสักครั้งหนึ่ง แม้กระทั่งเมื่อบุตรของข้าพเจ้าล้มป่วย ข้าก็ยังไม่ยอมเสียทรัพย์พาเขาไปหาหมอ เพราะเกรงว่าจะหมดเปลือง พราหมณ์เอ๋ย ความตระหนี่นั้นเป็นโซ่ตรวนผูกมัดผู้ครอบครอง ยิ่งกว่าพันธนาการใดๆ แม้มีทรัพย์มาก แต่หากไม่รู้จักใช้ ไม่รู้จักแบ่งปัน ก็เท่ากับเป็นทาสของทรัพย์นั้น พระเจ้าข้า ข้าพเจ้าเห็นด้วย แต่ในยามนั้นใจของข้าพเจ้าเต็มไปด้วยความหวงแหน ร่างกายของลูกน้อยก็ทรุดหนักลงทุกวัน จนเมื่อใกล้สิ้นใจ ข้าพเจ้าจึงนำเขาออกมาวางไว้หน้าประตูบ้าน เพราะกลัวว่าหากตายในเรือน จะเป็นลางอัปมงคลแก่ครอบครัว พราหมณ์เอ๋ย ความเห็นผิดย่อมนำไปสู่ความผิดพลาดยิ่งใหญ่ ท่านมิได้เห็นหรือว่า บุตรของท่านต้องการความรัก ความอาทรมากกว่าทรัพย์สินทั้งปวง โอ้พระโคดมผู้เจริญ ใจข้าพเจ้าเจ็บแปลบทุกครั้งที่นึกถึงเหตุการณ์นั้น ข้าพเจ้ามองเห็นลูกน้อยนอนซูบผอม ขาดยารักษา ขาดแม้แต่กระทั่งความอบอุ่นจากบิดา และในขณะที่บุตรของท่านกำลังสิ้นใจ ตถาคตได้ตรวจโลกด้วยพระญาณเห็นว่า อินทรีย์ของเขาสุกงอม ศรัทธาจะเกิดขึ้นได้ในชั่ววินาทีเดียว ตถาคตจึงเสด็จไปยืนณเบื้องหน้าบ้านของท่าน ใช่แล้วพระเจ้าข้า วันนั้นเอง ข้าพเจ้าเห็นพระองค์มายืนสงบอยู่หน้าบ้าน รัศมีของพระองค์เปล่งปลั่งจนทั่วบริเวณสว่างไสว ลูกชายของข้าพเจ้าลืมตาขึ้น เขามองเห็นพระองค์ครั้งแรก แววตาที่โรยราเต็มไปด้วยความปีติ เหมือนดอกไม้บานในวาระสุดท้าย แม้เขามิได้เอ่ยถ้อยคำ มิได้สวดสาธยาย มิได้ถวายสิ่งใด แต่เพียงความเลื่อมใสที่เกิดขึ้นในห้วงสุดท้ายแห่งชีวิต ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนเส้นทางของจิต พระเจ้าข้า เมื่อลูกของข้าพเจ้าสิ้นใจ ข้าพเจ้ามั่นใจนักว่าเขาจะไปสู่นรก เพราะไม่เคยทำบุญ ไม่เคยให้ทานเลย แต่พระองค์กลับตรัสว่า เขาได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จริงหรือ จริงแท้แน่นอนพราหมณ์เอ๋ย จิตสุดท้ายก่อนตายนั้นมีอานุภาพยิ่ง ยิ่งหากผูกพันอยู่กับพระพุทธเจ้าแล้ว ย่อมเป็นประตูสู่สุคติทั้งปวง บุตรของท่านได้บังเกิดเป็นเทพบุตรในดาวดึงส์ มีรัศมีสว่างไสว งดงามยิ่งกว่าราชรถที่ท่านครอบครอง โอ้พระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าผู้เป็นบิดา กลับไม่ได้ทำคุณประโยชน์แก่บุตรเลย แต่บุตรของข้าพเจ้ากลับได้อาศัยพระองค์เป็นที่พึ่งในวาระสุดท้าย นี่หรือคือพลังแห่งพุทธานุสติ ถูกแล้วพราหมณ์ ผู้ใดมีจิตเลื่อมใส ระลึกถึงพระพุทธเจ้า แม้เพียงขณะจิตเดียว ก็ย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้มีที่พึ่งอันสูงสุด จิตนั้นย่อมพาไปสู่สุคติ หากเป็นเช่นนี้ ข้าพเจ้าผู้ตระหนี่มาตลอดชีวิต ก็ยังมีหวังหรือไม่พระเจ้าข้า พราหมณ์เอ๋ย ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับผู้เห็นความจริง หากท่านตั้งใจละความตระหนี่ มันทำทาน รักษาศีล และระลึกถึงคุณพระพุทธองค์แล้ว ท่านก็จักเปลี่ยนตนเองได้ เช่นเดียวกับที่บุตรของท่านเปลี่ยนภพชาติ พระเจ้าข้า ตั้งแต่นี้ไป ข้าพเจ้าจะไม่เป็นอทินนปุพพกะอีกต่อไป ข้าพเจ้าจะเป็นผู้ให้ จะระลึกถึงพระพุทธองค์อยู่เสมอ ดีแล้วพราหมณ์ ผู้ไม่ประมาท ย่อมเข้าถึงสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้ายังสงสัยอยู่เถิด แม้พระองค์ตรัสว่าบุตรของข้าพเจ้าไปสวรรค์ แต่ข้าพเจ้าผู้เป็นพ่อก็ยังมิอาจเชื่อสนิทใจได้ เพราะลูกนั้นตายไปต่อหน้าต่อตา แล้วเหตุใดจึงจะไปบังเกิดเป็นเทพบุตรเล่า พราหมณ์เอ๋ย จิตเป็นใหญ่ จิตเป็นประธาน เมื่อจิตสุดท้ายผูกพันด้วยศรัทธาในพระพุทธเจ้า จิตนั้นย่อมใสสะอาดดั่งแก้วมณี ไม่มีอวิชชาใดแทรกซึม พลังจิตเช่นนั้น พาเขาข้ามพ้นความเศร้าหมอง สู่เทวโลกอนุรุ่งเรือง แต่พระเจ้าข้า ข้าพเจ้าเป็นผู้ตระหนี่ ลูกข้าพเจ้าก็ไม่เคยให้ทาน ไม่เคยรักษาศีล ไม่เคยน้อมธรรมในใจเลย เพียงแค่จิตเลื่อมใสวูบเดียว จะมีผลมากมายถึงเพียงนี้เชียวหรือ พราหมณ์เอ๋ย อย่าได้ประมาทศรัทธา ศรัทธานั้นเป็นดั่งเมล็ดพันธุ์ เมื่อถูกหว่านในดินอันดี ย่อมงอกงาม แม้เพียงหยดน้ำฝนเล็กน้อย ก็เพียงพอจะหล่อเลี้ยงให้เติบโตฉันใด จิตที่เลื่อมใสพระพุทธเจ้าก็ฉันนั้น แม้เพียงวูบเดียว ก็เป็นบุญอันใหญ่หลวง เปลี่ยนภพชาติได้ พระเจ้าข้า ถ้าเป็นเช่นนั้น ลูกของข้าพเจ้าบัดนี้อยู่ณแดนใดเล่า เขาได้บังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นเทพบุตรมีนามว่า มัฏฐกุลลีเทพบุตร รัศมีสว่างไสว งดงามยิ่งกว่ารัตนะทั้งปวง มีเหล่าเทพแวดล้อมด้วยความเคารพ โอ้ บุตรของข้าพเจ้าได้เป็นเทพบุตร แต่ข้าพเจ้าเองยังอยู่ในโลกนี้ ครอบครองทรัพย์สินมหาศาล แต่กลับไม่มีความสุข ไม่มีแม้แต่จะชื่นชมกับบุตรผู้กลายเป็นเทวดาแล้ว พราหมณ์เอ๋ย นั่นแหละคือโทษของตัณหาและความตระหนี่ ผู้มัวแต่หวงทรัพย์ไม่ยอมสร้างบุญ ย่อมได้แต่ความกังวลและความสูญเสีย ส่วนบุตรของท่าน เพียงได้มีจิตศรัทธาในตถาคต ย่อมถึงสุขแท้จริงที่ท่านเองยังไม่รู้จัก พระเจ้าข้า ถ้าใจของข้าพเจ้าเริ่มหวั่นไหวแล้ว ข้าพเจ้าเห็นโทษแห่งความตระหนี่ เห็นคุณของศรัทธา แม้จะสายไปสำหรับบุตร แต่ยังไม่สายเกินไปสำหรับข้าพเจ้าหรือไม่ ไม่สายเกินไปเลยพราหมณ์ ตถาคตกล่าวว่า ผู้ใดเห็นโทษของความชั่ว แม้เพียงวันนี้ แล้วหันว่าสั่งสมบุญตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป บุคคลนั้นชื่อว่า เป็นผู้มีปัญญา ย่อมมีสุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้า พระเจ้าข้า หากลูกของข้าพเจ้าได้ยินอยู่ณเทวโลก เขาจะคิดสิ่งใดเล่า เขามีความสุขยิ่งนัก และย่อมปรารถนาให้บิดามารดาผู้ให้กำเนิด ได้ทำบุญกุศล แล้วอุทิศส่วนบุญไปให้เขา เขาจะได้ร่วมอนุโมทนา และบุญนั้นจักย้อนกลับมาสู่ท่านด้วย ข้าพเจ้าเข้าใจแล้ว พระโคดมผู้เจริญ ศรัทธาของลูกได้พาเขาสู่วิมาน แต่ศรัทธาของพ่อผู้ตระหนี่นี้เอง จะพาข้าออกจากความมืดบอด ข้าพเจ้าขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยการทำบุญถวายแด่พระองค์ตั้งแต่วันนี้ ดีแล้วพราหมณ์ การเริ่มต้นใหม่เป็นทางแห่งความเจริญ เหมือนเรือนที่มืดมิด เมื่อเปิดหน้าต่างรับแสงอาทิตย์ ความมืดย่อมมลายไปทันที พระโคดมผู้เจริญ แม้พระองค์ตรัสว่า ลูกข้าพเจ้าไปเกิดในสวรรค์ข้าก็ยังมีความลังเลอยู่บ้าง หากเขาเป็นเทพบุตรจริง เหตุใดจึงไม่แสดงให้พ่อได้เห็นด้วยตาเล่า พราหมณ์เอ๋ย เทพบุตรทั้งหลายไม่อาจปรากฏกายตามปรารถนาได้เสมอไป แต่ด้วยอานุภาพแห่งบุญและแรงศรัทธาอันแน่นแฟ้นของบุตรท่าน เขาย่อมไม่ทอดทิ้งบิดาผู้ให้กำเนิด พระเจ้าข้า ถ้าเป็นเช่นนั้น ข้าพเจ้าขอให้ได้เห็นลูกอีกครั้ง แม้เพียงชั่ววูบ เพื่อจะได้สิ้นสงสัยเสียที
เวลาเดียวกัน ณ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มัฏฐกุลฬลีเทพบุตร บิดาผู้ให้กำเนิดเอ๋ย แม้ท่านตระหนี่ไม่เคยให้ทาน แต่เพราะท่านเป็นพ่อผู้เลี้ยงดู ข้าผู้เป็นบุตรก็ยังผูกพัน ข้าจักปรากฏแก่ท่าน ด้วยอานุภาพแห่งบุญที่ได้จากศรัทธาต่อพระพุทธองค์ รัศมีทองสว่างลงมาปรากฏเหนือเรือนพราหมณ์ อากาศอบอวลด้วยกลิ่นทิพย์ เสียงดุริยเทพดังแผ่วเบา เทพบุตรผู้รูปงามยิ่งปรากฏตรงหน้า บิดาตะลึงงัน ดวงตาเบิกกว้างด้วยทั้งปิติและความสะพรึง
โอ้ นี่คือมัฏฐกุลฬลีบุตรของเราหรือ รูปกายสุขสว่างยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ ทัดทานมิได้ด้วยสายตา
ใช่แล้วบิดา ข้าเองคือบุตรของท่าน แต่บัดนี้ข้าเป็นเทพบุตรในดาวดึงส์ เพราะเพียงได้เห็นพระพุทธองค์ จิตเลื่อมใสก็เกิดขึ้น และศรัทธานั้นพาข้ามาพบสุขอันยิ่งใหญ่ ลูกเอ๋ย บิดานั้นเขลานัก หวงแหนทรัพย์สมบัติจนทอดทิ้งเจ้าผู้เป็นสายเลือดแท้ๆ แต่เจ้ากลับได้ดีเพราะศรัทธาในพระศาสดา บิดาอย่าได้เศร้าโศกไปเลยข้าปรารถนาเพียงอย่างเดียว คือให้บิดาได้ละความตระหนี่ แล้วหันมาสร้างบุญทำทาน รักษาศีล และระลึกถึงพระพุทธเจ้า หากบิดาทำเช่นนั้นได้ เมื่อสิ้นชีวิตย่อมจักมาพบข้าในสุคติแน่นอน
เห็นหรือไม่พราหมณ์ แม้บุตรท่านเองยังสั่งสอนด้วยความเมตตา ไม่ตำหนิพ่อที่ทอดทิ้ง แต่กลับชี้ทางให้ท่านพ้นจากมลทินแห่งตระหนี่ พระเจ้าข้า บัดนี้ข้าพเจ้ามิอาจปฏิเสธได้แล้ว เพราะได้เห็นด้วยตา ได้เห็นด้วยหู บุตรของข้าพเจ้าได้แสดงความจริงให้ประจักษ์ ข้าพเจ้าขอปฏิญาณต่อพระพักตร์พระองค์ว่า จะเลิกความตระหนี่เสียแต่บัดนี้ ดีแล้วพราหมณ์ การสละเสียซึ่งความตระหนี่ก็เหมือนสลัดเครื่องพันธนาการอันหนักหน่วงออกจากใจ เมื่อใจเบิกบานด้วยทาน ศีล และศรัทธา สุคติย่อมไม่ไกลเกินเอื้อม
มัฏฐกุลฬลีเทพบุตร บิดาเอ๋ย จงอย่าได้ประมาทเถิด บุญนั้นคือสะพานสู่สวรรค์ ศรัทธาคือแสงนำทาง จงเดินตามแสงนั้น แล้วเราจักได้พบกันอีกในโลกทิพย์ แสงแห่งเทพบุตรค่อยๆจางหาย ทิ้งกลิ่นทิพย์หอมหวานไว้ในอากาศ พราหมณ์ยืนสงบ น้ำตาไหลด้วยความปลื้มปีติ
พระโคดมผู้เจริญ ตั้งแต่วันที่ลูกชายข้าพเจ้าได้ปรากฏกายเป็นเทพบุตร ข้าพเจ้าก็ละอายใจยิ่งนัก บัดนี้ข้าพเจ้าไม่อยากเป็นอทินนปุพพกะอีกต่อไป ข้าพเจ้าขอเริ่มทำบุญให้ทานเป็นครั้งแรกในชีวิต พราหมณ์เอ๋ย ความตั้งใจเช่นนั้นเป็นสิ่งประเสริฐนัก การให้ทานแม้เพียงน้อย ย่อมมีผลมาก หากให้ด้วยใจเลื่อมใส ศรัทธาคือดอกไม้แรกที่เบ่งบานในใจ ย่อมนำกลิ่นหอมไปสู่สุคติ พระเจ้าข้า แต่ข้าพเจ้ามีความอายและลังเล เพราะคนทั้งเมืองรู้จักข้าว่าเป็นคนตระหนี่ ไม่เคยให้สิ่งใดแก่ใครเลย หากวันนี้ข้าพเจ้าจะถวายทาน เขาอาจหัวเราะเยาะก็เป็นได้ พราหมณ์เอ๋ย จุงอย่าได้หวั่นไหวต่อเสียงชาวโลก เสียงคนมิอาจเปลี่ยนผลแห่งกรรมได้ ผลบุญย่อมเกิดแก่ผู้ทำ ไม่ขึ้นอยู่กับถ้อยคำของผู้ใด ข้าพเจ้าเข้าใจแล้วพระเจ้าข้า งั้นข้าพเจ้าขอถวายทานแด่พระองค์และหมู่ภิกษุ ตั้งแต่วันนี้ไป
พราหมณ์กลับไปบ้าน จัดสำรับอาหารอย่างประณีต แม้จะไม่คุ้นเคย แต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความเบิกบาน เสียงกลองบอกบุญดังก้องไปทั่วเมือง ผู้คนต่างประหลาดใจว่า พราหมณ์ผู้ไม่เคยให้ทาน วันนี้กลับจัดภัตตาหารถวายพระพุทธเจ้า
พระเจ้าข้า ข้าพเจ้าขอน้อมถวายภัตตาหารนี้ด้วยความเคารพ แม้จะเล็กน้อย แต่เป็นการให้ทานครั้งแรก ข้าพเจ้าขอให้บุญนี้เป็นทางนำข้าออกจากความตระหนี่ และขออุทิศส่วนบุญแก่บุตรผู้บังเกิดใหม่ในเทวโลกด้วย ดีแล้วพราหมณ์ การให้ทานครั้งแรกย่อมมีผลมาก ดังบุคคลที่อยู่ในความมืดมานาน เมื่อจุดแสงไฟแม้เพียงเล็กน้อย ความมืดทั้งปวงก็หายไป ฉันใดก็ฉันนั้น พระเจ้าข้า เมื่อข้าพเจ้าถวายทานแล้ว ใจรู้สึกเบาสบายอย่างที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เหมือนปลดบ่วงโซ่ออกจากอก นั่นแหละคืออานิสงส์ของทาน พราหมณ์เอ๋ย ทานไม่เพียงแต่ให้สุขแก่ผู้อื่น แต่ยังเป็นสะพานเชื่อมให้ผู้ให้ได้ลิ้มรสสุขด้วยตนเอง สุขนี้เป็นสุขที่ทรัพย์ไม่อาจซื้อได้ พระเจ้าข้า ข้าพเจ้าเพิ่งเข้าใจวันนี้เองว่า ทรัพย์ที่เก็บไว้ไม่ใช่ทรัพย์แท้ แต่ทรัพย์ที่ได้ให้ไปต่างหาก จึงจะเป็นของเราจริงๆ พราหมณ์เอ๋ย ท่านเข้าใจถูกแล้ว ทรัพย์ที่เผาผลาญไปย่อมสูญสิ้น ทรัพย์ที่ถูกน้ำพัดไปก็หายไป แต่ทรัพย์ที่ให้ทานย่อมตามติดไปในทุกภพทุกชาติ
เสียงชาวเมืองซุบซิบชื่นชม พราหมณ์ที่เคยตระหนี่ได้กลายเป็นผู้ให้ กลิ่นหอมแห่งทานกระจายไปทั่ว เหมือนกลิ่นดอกบัวหอมทวนลม
พระโคดมผู้เจริญ นับแต่วันที่ข้าพเจ้าได้ถวายทานครั้งแรก ใจของข้าพเจ้าเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เหมือนคนที่เคยอับแสงมานาน พอมีแสงสว่างส่องเข้ามา ก็เห็นหนทางชีวิตใหม่ พราหมณ์เอ๋ย นั่นคืออานิสงส์แห่งทานแท้จริง ทานเป็นรากฐานแห่งศรัทธา เป็นบันไดขั้นแรกที่จะพาขึ้นสู่คุณธรรมอื่นๆทั้งหมด เมื่อท่านรู้จักการให้ ใจก็จะเบิกบาน และเบื้องหน้าจะเปิดกว้างสำหรับศีล สมาธิ และปัญญา พระเจ้าข้า แปลกนักที่ชาวเมืองพากันมาหาข้าพเจ้า พวกเขาประหลาดใจว่าทำไมพราหมณ์ผู้ตระหนี่ที่สุดในสาวัตถี กลับกลายเป็นผู้ให้ พวกเขาเอ่ยปากถามว่าเหตุใดท่านเปลี่ยนไป แล้วท่านตอบเขาอย่างไร ข้าพเจ้าตอบไปว่า เพราะลูกชายข้าผู้ตายไป ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ด้วยเพียงศรัทธาต่อพระพุทธองค์ และพระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่าศรัทธาและทานคือทรัพย์แท้ที่ติดตามเราได้ พราหมณ์เอ๋ยคำตอบนั้นเป็นดั่งประทีปจุดไฟแห่งศรัทธาในใจคนทั้งหลายได้อย่างแท้จริง
เสียงซุบซิบแพร่ไปทั่วเมืองว่า อทินนปุพพกะเปลี่ยนไปแล้ว เขาเริ่มให้ทานแก่พระพุทธเจ้าและภิกษุทั้งหลาย ผู้คนที่เคยหัวเราะเยาะกลับแปรเปลี่ยนเป็นผู้เลื่อมใส
พระเจ้าข้า ข้าพเจ้าประหลาดใจนัก เมื่อข้าพเจ้าหันมาให้ทานก็เกิดแรงดึงดูด คนทั้งหลายพากันถวายทานตาม บางบ้านที่เคยตระหนี่ก็เริ่มแบ่งปันอาหารแก่ผู้ยากไร้ นี่แหละพราหมณ์ การเปลี่ยนแปลงของคนเพียงหนึ่ง สามารถส่องแสงไปถึงคนทั้งเมือง เมื่อท่านละความตระหนี่ได้ คนทั้งหลายก็รู้ว่าเขาก็ทำได้เช่นกัน พระเจ้าข้า ทุกครั้งที่ข้าพเจ้าถวายทาน ข้าพเจ้าจะนึกถึงบุตรที่อยู่บนสวรรค์ เหมือนเขายืนยิ้มอนุโมทนาอยู่เบื้องหน้า ความสุขนั้นยิ่งใหญ่กว่าทรัพย์ทั้งหมดที่ข้าเคยหวงแหน เป็นความจริง บุญนั้นเชื่อมโยงกันได้ เมื่อท่านทำบุญแล้ว อุทิศส่วนกุศลไปให้ เทพบุตรผู้เป็นลูกก็พลอยยินดี บุญของท่านก็เพิ่มพูนเช่นกัน พระเจ้าข้า ข้าพเจ้ารู้แล้วว่า ทรัพย์ภายนอกมิใช่สิ่งคงทน แต่ทรัพย์แห่งบุญต่างหาก คือสมบัติที่ไม่มีใครแย่งชิงไปได้ พราหมณ์เอ๋ย ท่านพูดถูกแล้ว ทานย่อมชำระความตระหนี่ ศีลย่อมชำระกายวาจา สมาธิย่อมทำใจสงบ ปัญญาย่อมชำระอวิชชา หากท่านก้าวไปตามลำดับนี้ ย่อมมีทางสว่างในทุกภพทุกชาติ
เสียงกลองบอกบุญดังขึ้นอีกครั้งในเมืองสาวัตถี บ้านเรือนมากมายเปิดประตูออกมาถวายทาน ผู้คนกล่าวว่า เพราะพราหมณ์อทินนปุพพกะเป็นแบบอย่าง เราจึงกล้าให้เช่นกัน เมืองที่เคยอึมครึมด้วยความตระหนี่กลับสว่างไสวด้วยศรัทธาและการให้
พระโคดมผู้เจริญ นับจากวันที่ข้าพเจ้าได้ถวายทานครั้งแรกจนถึงวันนี้ ชีวิตของข้าเปลี่ยนไปสิ้นเชิง ข้าไม่ใช่อทินนปุพพกันผู้ตระหนี่อีกต่อไป แต่กลายเป็นคนที่ใจเต็มไปด้วยความสุขจากการให้ พราหมณ์เอ๋ย ท่านได้ก้าวพ้นเงามืดของความตระหนี่แล้ว ท่านได้ลิ้มรสสุขอันเกิดจากทาน ซึ่งยิ่งใหญ่กว่าสุขใดๆในโลกียะ เพราะสุขนั้นไม่จบลงแค่ตัวท่าน แต่ขยายไปสู่ผู้อื่นด้วย พระเจ้าข้า ข้าพระเจ้ามักนึกถึงลูกชายผู้กลายเป็นเทวบุตร ทุกครั้งที่ข้าทำบุญ ข้าอุทิศส่วนกุศลไปให้เขา ใจข้าก็อบอุ่น เหมือนยังได้เชื่อมโยงกันอยู่ จริงแล้วพราหมณ์ บุญนั้นสามารถอุทิศส่งไปถึงผู้ล่วงลับ หรือแม้ผู้ไปเกิดในสุคติได้เสมอ และเมื่อเขาอนุโมทนา บุญนั้นยิ่งทวีขึ้นทั้งสองฝ่าย พระเจ้าข้า เรื่องราวของลูกข้าเป็นบทเรียนยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตของข้า ศรัทธาเพียงวูบเดียวกลับพาเขาสู่เทวโลก แต่ข้าในฐานะพ่อผู้ยังอยู่ ต้องใช้ชีวิตที่เหลือให้คุ้มค่า โดยหมั่นสร้างบุญไม่ปล่อยให้วาระสุดท้ายมาถึงโดยมือเปล่า พราหมณ์เอ๋ย ตถาคตยืนยันว่า ผู้ใดระลึกถึงพระพุทธเจ้า แม้เพียงขณะจิตเดียวในวาระสุดท้าย ย่อมไม่ไปสู่ทุคติ นี่คืออานุภาพแห่งพุทธานุสติ ที่ไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือน พระเจ้าข้า ตั้งแต่วันนี้ไป ข้าพระเจ้าขออุทิศชีวิตเพื่อการให้ทาน รักษาศีล และระลึกถึงพระองค์ ข้าพระเจ้าขอให้คนทั้งเมืองสาวัตถีรู้ว่า ไม่มีใครจนลงจากการให้ แต่ผู้ที่ไม่ให้ต่างหาก คือผู้ที่ยากไร้จริงๆ ดีแล้วพราหมณ์ การเป็นผู้ให้ไม่เพียงแต่ยกตนเองขึ้น แต่ยังยกใจผู้อื่นขึ้นด้วย โลกที่เต็มไปด้วยผู้ให้ ย่อมเป็นโลกที่งดงามดุจสวรรค์บนดิน
เมืองสาวัตถีเต็มไปด้วยการถวายทาน ผู้คนแบ่งปันอาหารแก่ผู้ยากไร้ พระอาทิตย์ยามอัสดงส่องทองอบอุ่น พราหมณ์อทินนปุพพกะยืนสงบต่อหน้าพระพุทธเจ้า น้ำตาเอ่อด้วยความปีติ ขณะเดียวกัน เทพบุตรมัฏฐกุลฬลีก็ยิ้มอนุโมทนาอยู่บนสวรรค์ เรื่องราวตลอดทั้งเรื่องสะท้อนว่าศรัทธาแม้เพียงวูบเดียว มีพลังเปลี่ยนภพชาติได้ ความตระหนี่เป็นโซ่ตรวน แต่การให้คือการปลดพันธนาการ พราหมณ์อทินนปุพพกะเปลี่ยนจากผู้ไม่เคยให้ทานเลย กลายเป็นผู้สร้างบุญ และเป็นแบบอย่างแก่ทั้งเมือง พระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่า พุทธานุสติเป็นที่พึ่งสูงสุด และเป็นสะพานข้ามภพชาติ อย่าประมาทว่าศรัทธาเพียงเล็กน้อยไม่สำคัญ เพราะแม้ชั่ววินาทีเดียว ก็อาจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตหลังความตาย หมั่นทำทาน รักษาศีล เจริญพุทธานุสติอยู่เสมอ เพื่อฝึกใจให้คุ้นเคย เมื่อถึงวาระสุดท้าย จิตจะได้ผูกพันกับความดีงาม ไม่หวั่นไหวต่อทุกข์